ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่มุกดาหารบ้านยังเหรอครับ
แก่นอนค่ำ
แก้ง โนนคำบ้านแก้งนะไม่ใช่บ้านแจ้งนะบ้านแก้งโนนคำตำบล คำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารเนาะ นี่ครับเป็ดที่เรามาส่งวันนี้นะครับ เป็นไงงามบ่
งามครับผม
งามบ่
งามงาม
คำว่าในชุดนี้นะเสียดายบ่
จะได้แล้วเนาะ
<laughs> นี่นะครับใครที่สนใจเป็ดสวยๆอย่างนี้ก็โทรมาคุยกันนะ0872282121นะครับ ชุดนี้เราส่งที่บ้านแก้งโนนคำ นะตำบลคำป่าหลายนะมุกดาหาร ยอดสั่งนี่เกือบ300,000เนาะ ผมเลยขอมาจำจักบาทบ่
บ่ได้มาจำครับผมโทรอย่างเดียวครับผม
อันนี้นะครับ โทรอย่างเดียวนะครับไม่มีมัดจำแม้แต่สลึงเดียวนะ
ครับ ถึงทีเลยครับผม
ถึงที่นะ บ่ให้คุยเรื่องเงินเรื่องทองกันเลยเนาะ
บ่ได้บอกกันเลยครับผม
นี่นะครับนะดูดีๆนะเพจจริงจะไม่มีให้โอนเงินนะแล้วก็โทรอย่างเดียวไม่ต้องไปชงไม่แชทผมกับบ่คอยพูดน้ำอยู่แล้วเห็นบ่
โทรอย่างเดียว จัดบ่ได้ครับผมโทรคุยอย่างเดียวเลยครับผม
นี่นะครับฟังเอานะ
ครับแน่นอนพวกกัน
แล้วก็เราไม่ได้ไปขอมัดจำใดๆทั้งสิ้นเลยนะเป็ดลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้ลูกค้าตรวจเช็คแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะใครอยากได้เป็ดโทรมาคุยกัน0872282121นะครับยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามกันด้วยนะใครอยากได้ไข่เป็ดอยู่แถวบ้านแก้งโนนคำนะ คำป่าหลายตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารมาที่นี่ได้เลยไม่ผิดหวังนะครับ ผมขอเบอร์คนนะ
095
095
406
406
7548
7548นะครับ
ครับผม
ถือใจเนาะเป็ดเนาะ
ถึงใจครับผมสวยงามมากเลยครับ
นี่นะครับ นี่นะให้ลูกค้าได้พอใจกับเป็ดเลยนะครับเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีรายได้รายวันและทุกวันนะถ้าคุณยิ่งมีรายได้เดี๋ยวคุณก็สั่งเป็ดผมเพิ่มเองนะคอกเราสวยงามนะ แต่ไม่รู้พายุจะเอาไปหรือเปล่า <laughs> พายุแห้งมาแถวเนี่ย
บ่นี่จะปลามันประมาณประเด็นครับ
ถ้าไป ไอเขาเรียกอะไรป่ายางเยอะนะครับกันลมได้ดีนะ ถ้าเกิดไม่มีลมแรงๆก็คงจะดีมากนะครับ ก็น่าจะอยู่ได้หลายปีนะเสาไม้ยูคา นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยห้องนอนจะแคบไปนิดนึงเพราะเป็ดสั่งเยอะนะครับ เอามาอีกล็อกหนึ่งพี่ ให้กวงๆเลย
ครับ
นี่นะครับสวยงามนะแล้วก็
ผมก็ว่าอยู่
เรื่องหมานี่ตะข่ายจะบางไปนิดนึง เบิ่งเอาใส่รั่ว ใส่เคลื่อนนี่ก่อน ลวดช็อตงัวเข้าไปอีกก็ได้
ข้างนอกใช่ข้างนอก
แม่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตรงนู้นก็เป็นที่กินน้ำเนาะ ที่กินน้ำของเป็ดใครต้องการก็โทรมาคุยกัน0872282121นะครับประมาณนี้นะ สวยงามนะครับ ออกอลังการดีแต่ระบบน้ำ น้อยไปนิดนึงสำหรับเป็ด 2,000 กว่าตัวนะ ระบบน้ำจะน้อยไปนิดนึง น้องอันลองมาฟังนี่เลยครับเดี๋ยวสีดำไปกินเลยมาฟังพี่ครับมาสุดๆเลยครับ เป็ดหิวน้ำมากแล้วนะครับ อาจจะไล่ข้ามไปกินน้ำ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับ